อาจารย์หมอเขียว ดร.ใจเพชรกล้าจนค่ะ กับคารวะคุรุและเจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อผุสดีเจริญไวยเจตน์ชื่อทางธรรมมั่นมิ่งบุญ ชื่อเล่นชื่อเฉงค่ะ อยู่เชียงใหม่ เป็นนักศึกษาอริยปัญญาโท สถาบันวิชชารามค่ะ วันนี้จะมาแบ่งปันในเรื่องของ น่าจะเรียกทุกข์หายฉับพลันได้ค่ะ อันนี้เกิดหลายปีแล้วนะคะ ตอนนั้นเริ่มเป็นจิตอาสา ใหม่ๆ ก็ ตั้งใจว่าจะไปสวนป่านาบุญ1แต่ก็มีการบำเพ็ญที่สวนป่านาบุญ3ก่อน ตอนนั้นเพิ่งจะเริ่มสร้าง ก็เลยไปช่วยค่ะ ช่วยทางสวนป่านาบุญ3ก่อนคืนนึง แล้วกะว่ารุ่งขึ้นจะเดินทางโดยรถทัวร์ขึ้นมาสวนป่านาบุญ1วันนั้นงานที่ทำก็คือเป็นยกตัวหนอนมาต่อถนนนะคะ เพราะน้ำมันจะท่วมช่วงฝนตก แล้วมันก็จะมีทั้งฝนตกแล้วก็แดดออกร้อนมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คืนนั้นเนี่ยเป็นไข้ แล้วก็ตอนนั้นก็คือที่สวนป่านาบุญ3ก็จะเป็นกระท่อมเป็นหลังๆอะค่ะ แล้วเราก็นอนคนเดียวในกระท่อม พอเป็นไข้ตัวร้อนเนี่ย แล้วฝนก็ตกหนัก เราไม่สามารถตะโกนบอกให้เพื่อนมาช่วยเราได้ คือเป็นแล้วก็เหมือนเป็นหนักแบบว่าลุก ถ้าลุกขึ้นมาก็จะแบบว่า น้ำมูกไหลจะจามทำนู่นทำนี่ไม่ได้ปวดหัวมาก คือต้องนอนลงไปอะค่ะ แล้วก็รอบข้างก็ คือไม่มีใครจะได้ยินเสียงเรา เพราะเราก็อยู่ห่างจากเพื่อนแล้วฝนตกด้วย นะคะ ตอนนั้นเนี่ยก็โอเคลุกก็ไม่ไหว ก็คือต้องนอน แล้วก็ด้วยความที่ฝนตกหนักเนี่ยค่ะ ปัสสาวะก็เยอะมากเลย คืออยู่ๆก็จะปวดแล้วเราก็แบบ ตอนนั้นก็เพิ่งเริ่มเป็นใหม่ๆใช่ไหม ก็มีความรู้สึก เราจะสามารถ แต่ก็คือเรียนรู้เรื่องของการที่ใช้ขันกับการใช้ปัสสาวะที่ตรงนั้นนะคะ ที่ในบ้าน ในกระท่อมได้อยู่นะคะ แต่ก็ไม่เคยคิดว่า ตอนนั้นมันคือต้องนอนอ่ะ แล้วก็ใช้ก็หาวิธีเอานะคะ ก็มีขันรอง นะคะ ตอนนั้นเราก็มีความรู้สึกว่า คือในใจเราอ่ะ เรารับได้กับปัสสาวะคือลองมาก่อนหน้านั้น แต่เราไม่ได้รับได้กับวิธีการที่ไม่เรียบร้อยขนาดนี้ นะคะ แล้วมันสุ่มเสี่ยงในการที่ผ้าถุงจะเปื้อน เรามีความรู้สึกตรงนั้นพอสมควรอยู่นะคะ แต่มันก็เหมือนกับมันเป็นความจำเป็นละ มันก็ต้องล้างไปนะคะ มันต้องทำเสร็จเนี่ย ด้วยความที่ปัสสาวะ เดี๋ยวก็ปัสสาวะ เดี๋ยวก็ปัสสาวะ ใสเย็นเนี่ย เรารู้สึกโอ้ มันปัสสาวะนี่มันเย็นแน่นอน ออกมาเยอะ เยอะจนมันคือมันล้นขัน มันจะต้องล้นขันแล้วค่ะ เราก็ทำยังไงคะ มันก็ต้องเทแถวแถวนั้น เพราะมันต้องใช้ใหม่อ่ะ เราก็โอ้โหแบบ ทำไมชีวิตรู้สึกว่าชีวิตเป็นคุณหนูอยู่พักใหญ่เลยนะคะ ในช่วงชีวิตการทำงานนะทำไมเราถึงต้องถึงวันหนึ่งที่ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอ จิตใจมันก็ดาวไข้ก็ขึ้นใช่ไหมคะแล้วเพื่อนก็ไม่มีเรียกใครก็ไม่ได้โทรศัพท์มือถือมันก็ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนหาไม่เจอนะคะวันนั้น จิตใจมันก็ดาวลงเรื่อยๆอะค่ะช่วงแรกนะคะคิดอะไรไม่ออกแต่ก็แบบ เคยมีประสบการณ์คล้ายๆอย่างนี้ตอนหอบหืดอะเราก็รู้ว่าเรามีปัสสาวะอย่างน้อยเรามีปัสสาวะเราก็ใช้ทำได้ก็แค่หยอดหูหยอดตาหยอดจมูกเพื่อแก้ไข้อะค่ะไม่ได้ทำอะไรมากกว่านั้น คือดื่มมันด้วยความยกตัวมาดื่มไม่ได้มันก็ใช้กอกหยอดหยอดปากอะไรอย่างเงี้ยก็ทำแต่จิตใจนะตอนนั้นเนี่ยมันจะไปก็ไปได้แต่มันไปแบบเศร้าๆอะ อะไรเนี่ยเรา ทำไมเราอยู่คนเดียว เราอาจจะไปคนเดียวอย่างนี้เลยเหรอ มัน จิตใจแม้ว่าตอนนั้นเนี่ยเราทำการหยอดหูหยอดตาหยอดจมูกอยู่ด้วยนะคะแล้วก็พยายามแบบถูๆอะไรไปเท่าที่ทำได้เนี่ย แต่จิตใจมันห่อเหี่ยวมากๆอ่ะแล้วมันก็เหมือนมันหมดแรงอะค่ะ เป็นอย่างนั้นอยู่พักใหญ่ๆค่ะ ไม่รู้เหมือนกันว่านานแค่ไหนแล้วอยู่ๆเนี่ย ก็จำได้ว่าอาจารย์เคยเล่าอาจารย์หมอเขียวเคยบรรยายค่ะว่า เคยมีนะคนที่ไต้หวันเนี่ยเขาตึกถล่ม แล้วเขาไม่มีอะไรเลยแล้วเขามีแต่น้ำปัสสาวะเขาอยู่ได้ตั้ง10 วันแล้วเขาก็รอดด้วย เราก็บอกโอ้ พอมันได้ยินมันนึกประโยคตรงนั้นได้อะค่ะ ใจมันมีกำลังใจอะตอนแรกมันทำเหมือนสังกะตายอะทำเหมือนรอ ไม่มีอะไรทำก็ทำไปอะทำแบบเหมือนรอวันตาย นะคะแต่พอแบบเฮ้ย เราก็มีปัสสาวะและจริงๆเนี่ยเราก็มั่นใจว่าพรุ่งนี้เพื่อนก็เจอเราไม่ต้อง10 วันอย่างชาวไต้หวันนะพอใจมันขึ้นอ่ะ มันเขาเรียกอะไรนะเราไม่รู้หรอกมันจะหายตอนไหนแต่เรารู้ว่าเราทำอย่างนี้นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะตอนนั้นน่ะ มันทำไปเรื่อยๆอ่ะ เราไม่ได้คิดว่าเราจะตายจริงๆหรอกนะคะแต่ไอตอนที่มันเหี่ยวเนี่ย <laughs> มันจะตายจริงๆ แต่พอนึกได้ว่าเฮ้ย10 วันก็ยังไม่ตายเลยเนี่ยมันก็แบบโอเคตอนนี้มันทำได้แค่นี้ก็ทำไปหยอดหูหยอดตาตามที่เราทำตามเรื่องของเราไปอะค่ะ ตื่นมาตอนเช้า ถ้าไม่เล่าเพื่อนก็ไม่รู้นะคะว่าป่วยเมื่อคืน <laughs> คือมันหาย <laughs> มันก็ยังมีอาการร้อนเย็นนะคะแต่มันก็ปรับน้ำอุ่นหรือว่าตากแดดมันก็ดีขึ้นนะคะมาหายจริงๆก็คือมาหายที่ตอนเดินทางมาถึงดอนตาลก็ไม่รู้มันคือเหมือนอาจารย์บอกพลังมงคลเนอะแค่มาเหยียบพื้นที่ของสวนป่านาบุญหนึ่งปุ๊บทุกอย่างที่ระหว่างทางเนี่ยมันหายหมดเลยนะคะแต่ระหว่างเส้นทางหรือว่าตอนเช้าที่เจอเพื่อนเนี่ย ก็คือถ้าไม่เล่าไม่บอกอะไรเนี่ยไม่มีใครรู้ว่าผิดปกติเมื่อคืนนะคะ ค่ะมันเป็นแล้วก็มันก็หายตรงนั้นนะคะแต่แบบว่าก็ถือว่ารอบนั้นเนี่ย ก็มันมีแค่ปัสสาวะนะ <laughs> ให้ใช้ กับใจแต่เราเห็นเลยว่าพลังของการที่แบบว่าพอเราจิตมันตกเนี่ยค่ะ โอ้มันไปได้เยอะมากเลยอะแล้วตอนนั้นมันไม่ได้ฟุ้งซ่านเนี่ยนะคือมันไม่ได้มีอารมณ์ที่จะไปคิดฟุ้งว่ามันจะนู่นจะนี่แต่มันแบบ มันซึมกระเทือค่ะ แล้วเราก็ได้ใช้ประโยชน์ตรงนี้ในการที่เวลาที่เราเจอพ่อหรือว่าจิตอาสาที่ป่วยๆเรารู้เลยว่าบางครั้งเนี่ยมันคือแบบมันต้องขึ้นมาหน่อยเฮ้ยมันหายได้นะมันมีคนหายนะประโยคพวกนี้มันจะเป็นประโยคที่ติดปากเราอะค่ะจากประสบการณ์เราเองว่าบางครั้งเนี่ยเขาไม่ต้องการอะไรเยอะหรอกแค่อีหนึ่งคำประโยคนึงว่ามันมีคนหายกับวิธีการเนี้ย มันพอแล้วค่ะนั่นคือประสบการณ์ที่แบ่งปันรอบนี้ค่ะเจริญธรรมค่ะ
สาธุค่ะ ฟังเฉงแล้วได้ป้าได้สองประเด็น ประเด็นที่หนึ่งเปลี่ยนไปหลายเรื่องเลยนะคะ คือจริงๆอะพวกเราเนี่ยจะมีประสบการณ์แล้วก็มีเรื่องเล่าในแง่มุมหลายๆอย่างนะคะ ซึ่งจะเอามาเล่าได้ แต่ว่าเราก็ประมาณค่ะ เราก็จะเลือกเรื่องใดเรื่องหนึ่งที่เราคิดว่าจะเหมาะควร แต่วันนี้เราไม่ได้มาสัมมนาเรื่องน้ำปัสสาวะกันหรอกนะคะ แม้ว่าเราจะพูดถึงประโยชน์เขาหลายหลายเหตุการณ์ แต่นั่นก็คือเป็นส่วนประกอบของเรื่องราวของเราค่ะ ประเด็นที่สองที่ ทำให้ระลึกถึง การใช้ชีวิตยามที่อยู่ในเต็นท์ในค่ายนะคะ แล้วก็กลางคืนเนี่ยจะต้องปัสสาวะแรกๆเนี่ยค่ะ ก็จะไม่รู้หรอก เราก็เที่ยวออกนอกเต็นท์นะคะ เดินไปเข้าห้องน้ำมืดมืดก็มืดมืดเพราะว่าพอหลัง3 ทุ่มเขาก็จะปิดไฟกันหมดใช่ไหมคะ แล้วเราก็ไม่มีไฟฉาย บางวันก็ไม่ได้เอาไฟฉายไป หรือว่าในเต็นท์มืดมืดเราก็ไม่ได้เปิด เพราะว่าเราก็กลัวจะรบกวนใครใช่ไหมคะ ก็ใช้วิธีนั้น พอมีประสบการณ์นานเข้าก็รู้แล้วว่า เตรียมภาชนะ เตรียมภาชนะยังไม่พอนะคะ เพราะว่ามีพี่น้องที่เป็นจิตอาสาเล่าให้ฟังว่ามันเต็มแล้ว มันเต็มแล้วไม่รู้จะทำไงก็เลยต้องใช้วิธีดื่มเข้าไปให้หมด เพื่อ ให้ภาชนะว่างอ๋อไม่ไหว ก็จะเตรียมขวดเตรียมแกลลอนอะไรคราวนี้อีตอนกรอกก็จะหกสิคะ ก็จะประมาณนั้นนะคะ เราก็ให้ได้เช็ด แต่ว่าสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือตอนไปภูผาฟ้าน้ำนี่แหละค่ะ นึกสภาพอากาศที่หนาวใช่ไหมคะ ใส่เสื้อหลายชั้นค่ะ แล้วก็อยู่ในถุงนอน แล้วก็ยังมีผ้าห่มอีกนะคะ สารพัดผ้าไปหมดเลยค่ะ แล้วดูสิคะว่าจะทุลักทุเลแค่ไหนกว่าจะออกจากถุง <laughs> เอาเสื้อผ้าออก โอ้มันเป็นชีวิตที่มีรสชาติมากจริงๆค่ะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาอุปสรรคอะไรนะคะ ทุกอย่างเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นเขาให้เราได้เรียนรู้เท่านั้นเองนะคะ เขาไม่ใช่ให้เราเอาไว้แบกหรือเอาไว้ยึดค่ะ อนุโมทนากับเชงค่ะ สาธุค่ะ
ค่ะนิดหน่อยขออนุญาตส่งการบ้านนะคะ ส่งการบ้านจริงๆก็คือมี